สวัสดีเพื่อนๆชาวจีนถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า กับชื่อตอนท่านพอใจแล้วหรือยังล่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือช่องทางธนาคาร แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย โดยมีราคาเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเท่านั้น ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับสำหรับทุกคนที่ช่วยกันคอมเมนต์ติดหัวใจนะครับใต้คลิปนี้มันจะทำให้คนเข้าถึงคลิปเรามากยิ่งขึ้น โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า บอกได้เลยนะครับว่าในที่สุดลู่โจก็มาถึงบ้านดวงดาราสวรรค์มันแน่นอน เปิดเหตุการณ์มาที่ลู่โจนะครับที่เขาใช้การ์ดปลอมกายมาเป็นใบหน้าของเม่งฉางตงเดินเข้ามายังบ้านดวงดาราสวรรค์บัดนี้ก็ได้มีคนคนหนึ่งมาทักลู่โจของเรา เพราะคิดว่าลู่โจนั้นเป็นผู้โสเม่งฉางตงนั่นเอง ลู่โจมองดูชายตรงหน้าด้วยสีหน้าท่าทีอันเป็นกลาง นี่มันใครกันล่ะ ถ้าหากความจริงถูกเปิดเผยพวกมันคงตามจับฉันแน่ อันตรายเกินไป ลู่โจมองไปที่อาคารโดยรอบของบ้านดาราสวรรค์นะครับอาคารทั้งหลายนะครับสูงชันราวกับยอดเขาทั้งห้าไม่ว่าจะมองยังไงก็ไม่อาจเห็นยอดเขาได้ บ้านดวงดาราสวรรค์อยู่สูงและยังดูสูงส่งกว่าวิหารทั้งเก้าแม้จะดูสวยงามแต่มันก็ยังขาดความสมมาตรอยู่ดี ลู่โจตอบกลับไปข้าสบายดีหืมสบายดี สาวกคนนั้นเกาหัวเขาไม่ได้คิดอะไรกับคำพูดนี้นะครับปู่อาวุโสเม่งเชิญทางนี้หืมมีเรื่องด่วนหรือไงกัน เออข้าเองก็ไม่รู้ดูเหมือนว่าท่านต้องถามเขาเอง เป็นธรรมดาที่สาวกทั่วไปจะไม่รู้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับเย่เจินและคนสำคัญอื่นๆได้ ลู่โจจำจดหมายซิกงเปยเซินที่ส่งมาได้ดี ถ้าหากทั้งสองคนนั้นกลับมาที่บ้านดวงดาราสวรรค์ได้อย่างง่ายดายแบบนี้ แสดงว่าซิกงเปยเซินคงรับมือกับพวกเขาไม่ได้ นำทางไปซะ นะนะนำทางสาวกคนนั้นเกาหัวอีกครั้ง ช่างเถอะ ในขณะนั้นสาวกที่เชิงเขาก็เงยหน้าขึ้นมอง ผู้อาวุโสเม่ง เป็นอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิด ผู้อาวุโสเม่งยอดเยี่ยมไปเลย ท่านสามารถเอาชีวิตรอดจากภารกิจกวาดล้างอารามพันหลิวได้ ใช่ใช่ใช่ผู้อาวุโสเม่งเชี่ยวชาญในการหลบหนี เหมือนกับผู้อาวุโสที่เหมือนกับที่ผู้อาวุโสเย่เจินพูดไว้ไม่มีผิด ไม่มีใครสามารถจับผู้อาวุโสเม่งได้จริงๆด้วย เฮ้ เจ้าคิดว่าผู้อาวุโสเม่งจะภูมิใจที่ได้ยินแบบนั้นอย่างนั้นเหรอในขณะที่ลู่โจนะครับขึ้นเขาสูงชัน เขาก็ได้คิดทบทวนถึงการใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตอย่างระวัง ลู่โจต้องประเมินความสามารถของบ้านดวงดาราสวรรค์ให้ดีเสียก่อน ถ้าหากบ้านดวงดาราสวรรค์แข็งแกร่งเหมือนกับที่ข่าวลือที่ตัวเขาได้ยินมาจริง เป้าหมายของเขานะครับ จะต้องเป็นเป้าจะต้องเป็นเจ้าบ้านอย่างเฉินเทียนตูและเย่เจินการต่อสู้กับสาวกทั่วไปไม่มีความหมายไร้ประโยชน์สำหรับตัวเขาลู่โจมั่นใจว่าตัวเขาสามารถจัดการกับทั้งสองคนได้ด้วยการการโจมตีของเพชฌฆาต ภูเขาสูงชันนะครับเป็นความสูงชันตามชื่อเมื่อลู่โจบินไปได้ครึ่งทางเขารู้สึกได้ถึงความแตกต่างระหว่างระดับความสูงอย่างชัดเจน นอกจากนี้เขายังเห็นลวดลายพลังอัคระบนอากาศลวดลายพลังพวกนั้นแข็งแกร่งกว่าลวดลายธรรมดามาก ในขณะที่มองไปที่ยอดเขาทั้งสองในตอนนั้นก็มีเสียงดังขึ้น ผู้อาวุโสเม่งตั้งหนี ปาดคงจื้อนะครับคนหนึ่งบินเข้ามาปาดคนนั้นโค้งคำนับเพื่อเป็นการทักทายลู่โจบินขึ้นไป ในตอนนั้นเองปราดคงจื้อก็ชี้ไปยังช่องว่างระหว่างยอดเขาทั้งสอง ชี้ไปยังต้องว่างระหว่างยอดเขาที่สองผู้อาวุโสเม่งข้ารู้ว่าท่านสบายดีแต่ท่านควรจะระวังไว้ให้ดีตรงนั้นนะมีเขตแดนพลังอยู่ลู่โจถามกลับแล้วเจ้ามีธุระอะไรกัน ผู้อาวุโสเย่บอกให้ข้ารออยู่รอท่านอยู่ที่นี่ผู้อาวุโสเย่บอกว่าให้ข้าพาท่านไปทันทีหลังจากที่ท่านตับกลับมาปาดคงจื้อตอบกลับ แม้ว่าคำพูดของเขาจะฟังดูสุภาพก็ตามแต่ท่าทางสีหน้าของเขานั้นถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องนะครับเขาไม่ได้เคารพเม่งช้างตงแต่อย่างใดเลย ลู่โจนึกถึงคำพูดของเม่งช้างตงมันเป็นความจริงนะครับดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเย่เจินอะไรนี้ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ ลู่โจถอนหายใจออกมา อาลู่โจอดถอนหายใจออกมาไม่ได้นะครับแม้ว่าเม่งช้างตงจะเป็นผู้อาวุโสแห่งบ้านดาราสวรรค์แต่เขาก็มีสถานะไม่ต่างอะไรจากสาวกทั่วไป ปากขงจื้อนักปราชญ์ขนจื้อคนนี้นะครับดูยิงยโสและเจ้ากี้เจ้าการกับเม่งช้างตงราวกับตัวเขาเป็นเจ้านายเจ้าชีวิตของเขาลู่โจลูบเขาอย่างใจเย็นข้าจะรีบไปแต่ก่อนอื่นข้าขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนปาดคงจื้อผงะเล็กน้อยเมื่อได้ฟังแบบนั้นถ้างั้นข้าจะรอที่นี่อืม ลู่โจบินไปยังยอดเขาที่สองก่อนที่จะเข้าไปยังลานอันหรูหราบนยอดเขา สาวกหลายคนทำความเคารพให้กับตัวเขานะครับหลายคนนิ่งในขณะที่เม่งช้างตงเดินผ่าน หลังจากที่ลู่โจเข้าไปในห้องหนึ่งในสาวกก็พูดขึ้นปล่อยให้ผู้โสเม่งอยู่คนเดียวก่อนเถอะการที่เขาทำภารกิจล้มเหลวคงเสียความรู้สึกและรู้สึกแย่มากแน่ สาวกอื่นๆพยักหน้าเห็นด้วยลู่โจเดินไปที่ชั้นหนังสือนะครับก่อนที่จะกวาดสายตามอง ในเวลานี้เขาเห็นกล่องโทรมๆอยู่บนชั้นหนังสือทางมุมซ้ายบน เม่งช้างตงเคยพูดเอาไว้ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดดังนั้นการที่เขาจะเก็บของไว้ในที่ที่ดูอันตรายแบบนี้จึงไม่แปลกอะไร ที่ชั้นหนังสือไม่ใช่สถานที่ที่ใช้สำหรับเก็บของสำคัญและกล่องที่ใช้เก็บคริสตัลเองก็ยังเป็นกล่องเก่าๆโทรมๆนะครับมันไม่มีฝาปิดกล่องด้วยซ้ำไป นอกจากนี้มันยังอยู่ในระดับความสูงที่พอดีเหมือนกับถูกจงใจวางไว้เพื่อไม่ให้คนที่เข้ามามองเห็นภายในกล่องได้ ลู่โจเปิดกล่องและก็พบเข้ากับคริสตัลแห่งความทรงจำเขาหยิบคริสตัลขึ้นมานะครับในทันนั้นในทันใดนั้นเองเขาก็สัมผัสได้ถึงความเย็นความรู้สึกอันคุ้นเคยกำลังผุดอยู่ในหัวใจของเขา มันต้องเป็นคริสตัลแห่งความทรงจำของจริงไม่ผิดแน่ลู่โจเก็บมันเข้าไว้ในแขนเสื้อตอนนี้เขาได้คริสตัลมาอยู่ในมือแล้วลู่โจไม่คิดว่าจะมีอะไรยากอีกปัววุโสเม่งมีใครคนหนึ่งเรียกขึ้น หืม หรือว่ามีคนจับตาอยู่ดูอยู่กันนะเม่งฉางตงเคยบอกเอาไว้ว่ามีคนจับตามองดูตัวเขาอยู่นะครับคนของเย่เจินคอยจับตาดูเม่งฉางตึงในขณะที่ศึกษาคริสตัลมาโดยตลอดลู่โจมองไปรอบตัวก่อนจะใช้พลังแห่งการแห่งการฟัง เจ้าแก่เม่งฉางตงโชคดีรอดมาได้ฮึเขาเป็นผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบแต่กลับไร้ประโยชน์ที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็นแล้วล่ะถ้าหากเป็นผู้อาวุโสเย่เจินแม้จะต้องเผชิญหน้ากับผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบ หรือ ผู้ที่มีพลังอวตารสิบกีบก็ยังไหว ลู่โจเพิ่มขอบเขตแห่งการฟังผู้อาวุโสเย่เม่งฉางตงกลับมาแล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ห้องพักอีกไม่นานเขาจะมาพบท่านข้ารู้แล้ว ลู่โจดึงพลังวิเศษกลับมานะครับเขามองไปที่ประตูยังมีใครบางคนเคาะประตูอยู่ผู้อาวุโสเม่ง ลู่โจเดินไปเปิดประตูก่อนจะเห็นปาดขงจื้อคนเดิมปาดขงจื้อถามพร้อมรอยยิ้มข้าคิดว่าท่านจะลืมเรื่องนี้ไปซะแล้วผู้อาวุโสเม่งเชิญทางนี้ลู่โจยกฝ่ามือขึ้นในขณะที่สีหน้าของเขายังคงไม่เปลี่ยนแปลงเขาใช้ฝ่ามือตบไปที่ปาดตรงหน้าเพี้ย ปาดขงจื้อไม่รู้ว่าไม่คิดว่าลู่โจจะโจมตีนะครับบนแก้มของเขามีรอยฝ่ามือห้านิ้วปรากฏให้เห็น ความรู้สึกเจ็บปวดนะครับปวดแสบปวดร้อนทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมากผู้อาวุโสเม่งปาดขงจื้อเบิกตากว้างในขณะที่เอามือกุมแก้มเอาไว้ สาวกบนยอดเขาที่สองมารวมตัวกันเพราะเสียงที่เกิดขึ้นนะครับในบรรดาสาวกทั้งหลายไม่เคยมีใครเห็นเม่งช้างตรงโจมตีสาวกมาก่อนนอกจากนี้นั้นปาดขงจื้อที่อยู่ตรงหน้านั้นยังเป็นศิษย์สายตรงของเย่เจินอีกด้วยเขามีชื่อว่าเขามีชื่อว่าเจียงเซียวเชิงนั่นเองลู่โจมองไปที่เจียงเซียวเชิงก่อนจะพูดอย่างไร้อารมณ์ เจ้าเป็นแค่สาวกแท้ๆแต่คิดจะสั่งผู้อาวุโสอย่างข้าลู่โจเน้นพิเศษคำว่าผู้อาวุโสเป็นอย่างดีนะครับ น้ำเสียงและท่าทีของเขาแตกต่างจากเม่งฉางตงคนเดิมอย่างสิ้นเชิงสาวกที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เหลือบมองไปเห็นเม่งฉางตงด้วยความตกใจนั่นเป็นผู้อาวุโสที่พวกเขาเคยรู้จักจริงๆอย่างนั้นเหรอหรือในที่สุดแล้วเขาก็ยืนหยัดลุกขึ้นได้ แล้วเขาจะอธิบาย ตัวเองกับผู้อาวุโสเย่ได้ยังไงกันทุกคนเริ่มนิ่งเงียบไม่มีใครกล้าตำหนิปาดโขงจื้อคนนี้เช่นเดียวกัน ปาดคงจื้อกลับมาสงบสติอารมณ์นะครับมันเป็นคุณลักษณะนิสัยที่สืบทอดต่อมาจากเย่เจินโดยตรงเขาหันมาโค้งคำนับข้าผิดไปแล้วผู้อาวุโสเย่เชิญท่านไปหารือ ตอนนี้น้ำเสียงของเขากลับมาสุภาพนะครับและความเย่อหยิ่งที่มีหายไปนำทางซะเมื่อเสียงของเจียงเซียวเชิงเมื่อเจียงเซียวเชิงหันกลับไปนะครับในตอนนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปสีหน้าของเจียงเซียวเชิงดูมืดมนมืดมนไปชั่วครู่นะครับไอเด็กนี่มันน่ากลัวจริงๆ แค่ลูกศิษย์ของในส่วนของเย่เจินยังขนาดนี้นะครับแล้วผู้เป็นอาจารย์อย่างเย่เจินจะน่ากลัวขนาดไหนไม่นานนักเขาก็มาถึงที่หมายนะครับพวกเขามาถึงโรงฝึกที่อยู่ใกล้กับตึกห้าชั้นมันเป็นสถานที่ที่อยู่ตรงใจกลางของยอดเขาทั้งห้ารูปแบบสถาปัตยกรรมของโรงฝึกตรงหน้าทำให้ลู่โจนึกไปถึงประเทศแห่งหนึ่งในโลกใบเดิมของเขาประตูไม้เปิดออกปัวโสเม่งเชิญทางนี้ลู่โจเดินเข้าไปในโรงฝึกนะครับมันเป็นโรงฝึกที่ติดอยู่ในความทรงจำของเขา ที่ด้านบนเปิดรับแสงส่วนพื้นที่ด้านล่างปูไปด้วยไม้สีเหลืองศูนย์กลางของโรงฝึกถูกสร้างมาจากไม้คุณภาพดี บนผนังเต็มไปด้วยภาพวาดประดับประดาสวยงามเป็นเพราะการเปิดรับแสงสว่างจากธรรมชาติจึงทำให้โรงฝึกแห่งนี้มีความสว่างไสว ความสว่างไสวทำให้เกิดเงาตามธรรมชาติและก็เพราะแบบนั้นนะครับแสงและเงาพวกนั้นจึงทำให้โรงฝึกแห่งนี้กลับดูลึกลับมากยิ่งขึ้น ที่ห้องโถงใหญ่มีคำสลักว่ารูแขวนอยู่ที่ใจกลางห้องเย่เจินนั่งอยู่ต่อหน้าตัวอักษรที่เขียนว่ารูเย่เจินเป็นผู้อาวุโสใหญ่ที่มีอำนาจเกือบที่จะทัดเทียมกับเจ้าบ้านนะครับรูปร่างและหน้าตาท่าทีของเขาดูฉลาด เขามักจะ เขา มักจะดูไม่เข้ากับตำแหน่งผู้อาวุโสใหญ่ของบ้านดวงดาราสวรรค์นะครับเขาเป็นเพียงแค่คนที่ไม่ได้ดูแก่หรือว่าอะไรเลยนะครับ หมอนี่เนี่ยมันท่าทีเหมือนกับขงเบ้งชัดๆเลย ท่านอาจารย์ผู้อาวุโสเม่งมาถึงแล้วปาดขงจื้อพยายามทำให้แน่ใจว่าเย่เจินจะมองเห็นรอยฝ่ามือบนสีหน้านะครับระหว่างที่ทักทาย เย่เจินลืมตาขึ้นเขาเหลือบไปที่ลูกศิษย์โดยตรง เกิดอะไรขึ้นที่ใบหน้าของเจ้า เจิงเจียงเสี่ยวเชิงก้มหน้าตอบข้าผิดไปแล้วข้าเผลอทำให้ผู้โสเม่งไม่พอใจเข้า เมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับ เย่เจินของเราก็หันไปจับจ้องเม่งช้างตรงแทนดวงตาของเขาเหมือนกำลังต้องการสื่ออะไรบางอย่างทันทีที่เขาสบตากันลู่โจก็สัมผัสได้ถึงอารมณ์อันหลากหลายมันมีทั้งความเยือกเย็นจิตสังหารและความตื่นตกใจเชิญนั่งก่อนเย่เจินยกแขนขึ้น ลู่โจนะครับได้แต่สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าหากเขาใช้การ์ดปิดชีพเย่เจิงในตอนนี้แม้จะสงสัยแค่ไหนแต่เขายังไม่ได้รีบร้อนนะครับลู่โจเดินไปก่อนที่จะนั่งลงอย่างใจเย็นเย่เจินทำเหมือนกับรู้สึกผิดก่อนที่จะพูดขึ้นข้าต้องขอโทษแทนท่านการข้าต้องขอโทษท่านแทนศิษย์ของข้าด้วย สาวกของข้ายังไม่รู้จัก สถานะของตัวเองเขาไม่เคารพผู้อาวุโสได้ยังไงกันนะลู่โจพยักหน้าด้วยความพึงพอใจเย่เจินพูดถูกแล้วคำพูดของเย่เจินทำให้ศิษย์ของเขาต้องตกตะลึงมันเป็นความผิดของผู้เป็นพ่อแม่ที่ไม่สั่งสอนลูกแท้ๆให้ดีแล้วมันก็ยังเป็นความผิดของผู้เป็นอาจารย์ที่ไม่สั่งสอนลูกศิษย์ให้ถูกต้องอาจารย์ทุกคนควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับศิษย์สาวกเย่เจินนะครับตกใจเพียงชั่วครู่ก่อนจะตอบรับด้วยท่าทีอันสง่างามท่านพูดมีเหตุผลผู้โสเม่งเจียงเสี่ยวเฉิงไปเจ้าไปทำอะไรผิดมากันล่ะ เจียงเสี่ยวเฉิงคิดว่าผู้เป็นอาจารย์คนนี้จะเข้าข้างเขานะครับแต่ทุกอย่างผิดคาดเจียงเสี่ยวเฉิงหมอบลงก่อนจะตอบกลับข้าไปที่ห้องพักของผู้โสเม่งโดยไม่ได้รับอนุญาตและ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 ข้าก็ทำให้ผู้โสเม่งไม่พอใจ หืมเจ้าเป็นศิษย์สายตรงของผู้อาวุโสเย่เจินคนนี้ข้าไม่คิดเลยว่าศิษย์สายตรงจะทำอะไรที่ไม่เหมาะสมแบบนั้นแล้วเจ้าจะว่ายังไงกันล่ะผู้อาวุโสเย่น้ำเสียงของลู่โจฟังดูสงบ เป็นอย่างที่ท่านว่านั่นแหละผู้อาวุโสเม่งโบยเจียงเซียวเชิงสามสิบไม้และกักบริเวณเป็นเวลาหนึ่งเดือนเย่เจินโบกมือ สายลมที่เกิดจากการโบกมือได้พัดพาเอาเจียงเซียงเชิงนะครับลอยออกจากโรงฝึกได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วยท่านอาจารย์ข้าผิดไปแล้ว เย่เจินหันกลับมาตอบพร้อมกับรอยยิ้มและถามอีกครั้งท่านพอใจแล้วหรือยังล่ะผู้อาวุโสเม่ง ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นการเล่นจิตวิทยาของลู่โจกับผู้อาวุโสเย่เจินในที่สุดนะครับสองตัวละครที่แข็งแกร่งก็ได้มาเผชิญหน้ากันแล้วต้องมารอดูนะครับว่าลู่โจจะสามารถจัดการกับเย่เจินได้ในวันนี้หรือเปล่าหรือท้ายสุดแล้วนะครับลู่โจเลือกที่จะเอาตัวรอดแล้วก็ เลือกที่จะปล่อย เย่เจินไปก่อนในวันนี้นะครับเพราะว่ายังมีเจ้าบ้านดวงดาราสวรรค์อย่างเฉินเทียนตูอีกหนึ่งคนเนาะท้ายที่สุดแล้วต้องรอลุ้นเหมือนกันนะครับก็ไม่คิดหรอกนะครับว่าไอ้เย่เจินคนนั้นจะถูกจัดการได้อย่างง่ายๆเหมือนกับที่ผ่านๆมาเพราะชายคนนี้นั้นถูกขนานนามว่าเป็นอัจฉริยะที่ไปถึงพลังอวตารเก้ากีบตอนที่มีอายุเพียงแค่แปดร้อยปีว่ากันว่าไม่มีใครรู้พลังที่แท้จริงของเขาด้วยซ้ำไปดีไม่ดีนะครับเขาอาจจะมีพลังอวตารสิบกลีบหรืออาจจะเป็นผู้เอาผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากลีบสุดแข็งแกร่งที่แม้แต่ลู่โจนั้นก็ยังที่จะยากรับมือ ไม่รู้เลยนะครับว่าผลลัพธ์จะออกมาหัวหรือก้อยยังไงก็ต้องมารอดูนะครับวันนี้ทั้งสองคนได้มานั่งเผชิญหน้ากันแล้วชายจรานะครับปรมาจารย์จอมหาวายร้ายแห่งจินถิงซานจีเทียนเต้าและ ในอีกฝากฝั่งหนึ่งก็คือผู้อาวุโสใหญ่แห่งบ้านดวงดาราสวรรค์